อ่า สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนครับ วันนี้อยู่กับผมช่องบอเบียดัมซิ่งนะครับ เอ่อ วันนี้มีโอกาสนะครับ พามารีวิวรถที่อู่นะครับ คันนี้มาใหม่นะครับ เป็น เอ่อ เจ้าร็อกกี้นะครับผม เจ้าร็อกกี้ คันนี้มาใหม่ อู้ หล่อจัดครับ รถ สออุดมนะครับ รถสออุดมหรือสาวดัมซิ่งครับ ซื้อมาครับ แต่ว่าซื้อมาแล้วเขาไม่ได้ใส่ปั๊มยกหางมานะครับ ก็เลยมาเก็บงานที่อู่ปลาเหลานะครับ ว่าแกไปเกี่ยวข้าวโพดอยู่นะครับ เดี๋ยวพาดูครับว่าสภาพเป็นไงพี่น้อง นี่ ล็อกกี้ เอ่อ ตัวนี้น่าจะเป็นตัว เขาเรียกตัวอะไรอ่ะ เดี๋ยวพาดูเครื่องกันครับ นี่ เครื่องน่าจะเป็นเครื่อง หก เอช เอช นะครับ สองร้อยสิบ วางเทอร์โบอินเตอร์นะครับ หม้อน้ำก็ ผมว่าหม้อน้ำเล็กไปหน่อยนะครับ อินเตอร์ได้อยู่นะครับ นี่ ภายใต้หัวเก๋งครับ ก็ประมาณนี้ครับ พ่นสีเก็บงานให้เรียบร้อยครับ นี่ สีบรอนซ์นะครับ แต่ผมมองดูล็อกกี้มันแปลกๆว่าคัสซีมันเล็กครับ คัสซีมันเล็กมากเลย แล้วก็ขึ้นโค้ดด้วย สามสามหนึ่งสามศูนย์ นะครับ ใครพอรู้ก็คอมเมนต์มาหน่อยครับ เล็กประมาณเท่าหัวยาวเลยนะครับนี่ เท่ากันกับหัวยาวนะครับ แต่รถยกหัวมาแน่นอนนะครับ เพราะว่าเนี่ยสังเกตจากตัวรับหัวเก๋งข้างหลังเนี่ย มันเหมือนของ เจ ซี เอ็ม มากเลย ก็ตามสภาพครับ รถมือสองครับ ก็ต้องเก็บงานบ้าง สีโป๊ก็จะหนาๆหน่อยนะครับ แต่สีสันสวยงามนะครับ นี่เขาเก็บงานแปะ เอ่อ แปะสติกเกอร์อะไรสีดงสีดำมาให้นะครับ อันนี้เสียดมน่าจะซื้อกลางอากาศนะครับ ผมดูจาก เอ่อ การซื้อแล้วนะครับ น่าจะซื้อกลางอากาศแหละ เพราะว่าถ้า ถ้าแกมาดูเอง แกน่าจะไม่ซื้อสภาพนี้นะครับ พารีวิวให้ดูครับ แต่ก็สวยนะ กันชนไดก้า กันชนไดก้า หมวก ราวไฟ ไฟท้ายอยู่ข้างบน สามหลอดนะครับ ขากระจกยุ่นนะครับ ยุ่นแต่เป็นงานไทยนะครับ นี่ หล่อไหมทุกคน เป็น สิบสอง ล้อนะครับ ยางใหม่ สิบสอง เส้นเลยนะครับ เจ้าของเก่าเขาเปลี่ยนมานะครับ ไม่รู้ว่าเสียดมซื้อเท่าไหร่นะครับ น่าจะไม่แพงหรอกมั้งนะครับ นี่ท่อไอทรงไอเสียเก็บบ้านเก็บรถเก็บงานมาอย่างนี้เลยครับ ท่อไอทรงไอเสียก็สวยอยู่นะครับ แต่ว่า เอ่อ ถังน้ำมันหุ้มเลสนะครับ นี่แปะเลสให้นะครับ โอ้ ดาวมีดาว จับมาง่ายไปเลยพี่น้องบาดมือครับ บาดมือ ครับ นี่ที่เปิดถังน้ำมันเติมตรงนี้นะครับ นี่ถังน้ำมัน ยางใหม่สิบสองเส้นนะครับเป็น สิบสองล้อนะครับช่วงล่างแพร่หลังเป็นเดก้านะครับเดก้าสองเจ็ดศูนย์ ครับยางเต็มทั้ง ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ ถือว่าโอเคนะครับเครื่อง โบอินเตอร์อยู่นะครับแต่ว่า รถมือสองนะทุกคนมันไม่ได้ถูกใจเราทุกอย่างครับต้องทำใจครับนี่แกให้เอามาเสริมตัวนี้นะครับเพราะว่า มันบางแล้วแกกลัวมันหักแกเลยซื้อเหล็กมาให้ เอ่อปลาเราเสริมให้นะครับก็เสริมเสร็จแล้วครับ มารับได้เลยนะครับ มารับได้เลย รถก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรีวิวให้ดู มาใหม่ครับไม่รู้ว่าซื้อเท่าไหร่ได้ยินข่าวว่า ห้าแสนห้าแสนนี่แหละครับแต่ผมก็ไม่ไม่มั่นใจนะครับ ดูแผงประตู โอ้โห แผงประตูฝั่งนี้ไม่มีนะครับเอาแผ่นพลาสติกปิดไว้ กระจกปิดไม่ได้นะครับ ขาคันเร่งเป็นตัวเก่านะครับเป็นไม้นะครับ เป็นระบบไม้ เกียร์ไอ้หลงนะครับ ครอบคอพวงมาลัยไม่มี โอ้โห ก็ หัวทะลุนะครับพี่น้องดูดิ ดูหัวเก๋งดิ ทะลุครับ ที่จริงมันไม่ได้ทะลุหรอกก็คือมันกระปุกพวงมาลัยมันไม่ได้ตำแหน่งกับหัวเก๋งครับนี่มันเป็นกระปุกตัวเก่านะครับแล้วมันรถยกหัวล็อกกี้มา เอฟ ซี ดูแล้วทีนี้ ก็เลยทำให้ องศามันไม่ได้นะครับพวกนี้เขาก็เก็บงาน บางบางปิดปกปกปิดปิดมาก็ รถทำขายเนาะทุกคนเนาะ ยังว่าแหละ เสียดมไม่ได้มาดูรถด้วยนะครับก็เลยซื้อตามกลางอากาศนะมั้ง เป็นตัวเครื่องเกาะโบมานะครับ รถเก็บงานมาทั้งหมดเลยเนี่ย ทั้ง คัดทรงคัดซีคัดซีต่อหรือเปล่า นี่ครับ คัดซีน่าจะต่อตรงนี้แหละ ผมว่านะ เกียร์ไอ้หลง ยางเต็มฝั่งนี้ก็ยางใหม่อยู่นะครับ ยางใช้ได้อยู่บางฟงบางฝุ่นเรียบร้อย แปะเลทให้นะครับเอ่อ กระบะก็เป็นหน้าหกสอดสี่นะครับ หน้าหกสอดสี่ก็น่าจะขึ้นขึ้นรถเกี่ยวได้แมคโครก็ ร้อยยงร้อยยี่ได้อยู่นะครับสองร้อยไม่น่าได้ แต่ผมว่ารถเกี่ยวก็จะชันหน่อยนะดูดิ องศามันเนี่ยหัก บันไดมันสั้นด้วยครับ ก็ นั่นแหละคำว่ารถมือสองเนาะไม่มีอะไรถูกใจเราแน่นอนครับ ถ้าเราไม่สร้างเองนะครับ ผมก็เลย รีวิวให้ดูนะครับ ก็มีโอกาสนะครับ รีวิวให้ เสียดมดูด้วยนะครับ แบตเตอรี่ สาม เค สองลูกนะครับ ดูดิ แอร์เย็นนะครับ แต่ว่า เป็นแอร์ไอ้นี่หรือเปล่า แอร์ไฟฟ้าหรือเปล่า ผมไม่มั่นใจนะ นี่ ผมเห็นมันมีสายไฟ เนี่ย เป็นสายไฟเข้านะครับนี่ เป็นแอร์ แอร์ไฟฟ้าหรือเปล่าครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์มาหน่อยครับ ผมว่าน่าจะเป็นแอร์ไฟฟ้านะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่แอร์รถยนต์นะครับ แต่เสียงเครื่องเสียงอะไรนิ่มดีอยู่นะครับ ผมฟังดูดูแล้วนิ่มดีอยู่นะครับ แต่ผิดที่ว่า เอ่อ รถมันไม่แท้นะครับ ดูงี้ก็หล่อมากเลยนะครับ หล่อเลยแหละนะครับ ถ้าดูงี้โคตรหล่อเลยนะครับ แต่ว่า ถ้าดูรายละเอียดเก็บงงเก็บงานแล้วมัน มันไม่เรียบร้อยครับ ดูดิ เนี่ย อย่างเงี้ย แปะน็อตดูดิ โอ้โห ระบบแสงสีครบเลยนะครับ แสงครบไฟ ไฟเฟยเต็มนะครับ เปิดกลางคืนนี่สวยงามนะครับ กลางวันก็หล่อนะครับ หล่อกันจงกันชนนี่ เดก้าหล่อเลยนะครับ ถือว่าโอเคเลย นะ แต่ว่า ธรรมดาครับ อย่างที่ผมบอกรถมือสองต้องทำใจ เราต้องเลือกให้ ให้ ให้ดีดูให้เป็นนะครับ อย่าให้เขาหลอกได้ครับ ถ้าอย่างนี้ก็ ถ้าเป็นผมนะ ถ้าเป็นผมเนี่ย ผมไม่ได้ว่าใครนะ คือผมต้องเอามาเก็บงานอีกเยอะเลยนะครับ ต้องเก็บงานอีกเยอะ เยอะมากนะครับ ว่าถ้าแบบนี้วิ่งไปก็ต้อง วิ่งไปก็ทำไปนี่ ซีดูดิ เขาใส่ไว้เนี่ย บาดมือนี่ ไม่ได้ครับ เอ้า โอเคครับ พร้อมปากหอมคอนะพี่น้องนะ เดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมลำลาทุกท่านไปก่อนครับ สวัสดีครับ